ทำรากฟันเทียมทำไมใช้เวลานานจังเลยวันนี้ครับ ช่องหมอโชคมีคำตอบครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่หมอัโชคสวัสดีครับกลับมาอยู่ในรายการคลายปัญหาฟันกับหมอโชคครับผมนี่
สวัสดีคร บสวัสดีครับ ครับ กลับมายืนที่เดิม
ครับผมก็หลังจากคลิปที่เราปล่อยออกไปได้รับกระแสดีมากๆเลยคลิปหนึ่งคือคลิปทำรากฟันเทียมเจ็บไหมนี่ตรงนี้ไปดูได้ก็เราตอบคำถามในคลิปนั้นครับว่ามันไม่ได้เจ็บมากแล้วก็มีมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยหลายคนไปทำไปทำมาครับไปทำเขาก็บอกว่าไม่เจ็บจริงครับแต่ครับมันนาน
อ่า อ่า
<laughs> มันนานตอนทำเนี่ยมันนานหลายคนบ่นเลยนานด้วยเมื่อยระบมไปหมดเลย
อ๋อ อ่า อ่า อ่า
ทำไมทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้นครับในในเมื่อมันแบบมันไม่เจ็บแล้ว
ก็ต้องตอบ ตอบกลางๆนิดนึง คืออย่างพี่หมอเอง พี่หมอจะบอกว่าการทำรากฟันเทียมเนี่ย มันจริงๆมันไม่ได้ยากนะ แล้วมันก็ไม่ได้เจ็บ
อืม
อันนี้คือก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะว่าไม่ได้เจ็บแล้วก็ไม่ได้นาน
ครับ ครับ
แต่คำว่านานที่คุณยูพูดมาเนี่ย พี่หมอสงสัยว่านานเนี่ยคือการรอให้รากเทียมเชื่อมกับกระดูกนาน คือแบบฝังเสร็จกว่าจะได้ฟันเนี่ยสามเดือน อันนี้คือนานแบบนั้นหรือเปล่า
อืม
หรือว่าคุณหมอขั้นตอนการทำในเราอ้าปากเนี่ยนาน
อ๋อเขาอ่า
เวลาผ่าตัดเนี่ยนานเพราะฉะนั้น ถ้าอย่างพี่หมอเองเนี่ย พี่หมอเองทำรากฟันเทียม คือฝังรากเทียมเสร็จ มักจะให้คนไข้รอประมาณ สองถึงสาม เดือน ให้รอจนมั่นใจว่า
อืม
มั่นใจว่ารากเทียมกับกระดูกเชื่อมกันแล้ว แล้วเราถึงจะใส่ฟันให้ อันนี้ไม่รู้ว่านานตรงนี้หรือเปล่า
อ๋อ อ๋อเออไม่ไม่แน่ใจเขาไม่ได้บอกเหมือนกัน
อ่า อันนี้ก็ อ่า บางคนใจร้อนเนี่ยฝังเสร็จอยากได้ฟันเลย แต่สามารถเราก็สามารถฝังแล้วเราก็สามารถใส่ฟันได้เลยนะ
อืม
จริงๆ แต่เพียงแต่ว่าแล้วแต่คุณหมอที่เลือกอ่า
ครับ
อย่างคนไข้พี่หมอเองก็บอกว่าถ้าเอาอัตราความสำเร็จสูงๆหน่อยเนี่ย การฝังแล้วรอเนี่ย ก็จะมีอัตราความสำเร็จที่ดีกว่านิดนึง
อืม
คำว่าดีกว่านิดนึงคือจริงๆฝังแล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันเหมือนกันนะ พี่หมอทำเนี่ยก็คือดีเหมือนกันแหละ เพียงแต่ว่าระหว่างที่ร่างร่างกายกับรากเทียมยังไม่ได้เชื่อมกันยังไม่ได้แข็งแรงมาก
ครับ อืม
ถ้าเราให้คนไข้มีฟันเลย
ครับ
แต่คนไข้คนหนึ่งดูแลดี
อา
กับอีกคนหนึ่งฝังเหมือนกันเลย คนหนึ่งดูแลไม่ดี
<chuckles> ใช้ชีวิตปกติเลยเคี้ยวเละเทะเลย
อ่าเคี้ยวอะไรเงี้ยมันโหลดแรงเยอะเกินไปมันก็มีผลอาจจะมีผล
อา อา อื
ทำให้รากเทียมเนี่ยมีปัญหาในช่วงที่มันแบบยังไม่แข็งแรงพอ
ม อืม อ๋อ
พี่หมอจึงมักให้คนไข้เนี่ยรอนิดนึงให้มันเอ้ย
ครับ
make sure แล้วว่าเฮ้ยเดือนครึ่งสองเดือนตามตามโปรโตคอลแล้วก็ค่อยโหลดแรง
อ๋อ
อันนี้ก็คือเพิ่มอัตราความสำเร็จ อันนี้ก็แล้วแต่นะอ่าแต่ว่าอีกอันนึงคือการผ่าตัดแล้วช่วงเวลาที่คนไข้ต้องนอนอ้าปาก
อาๆๆเข้าใจๆอา
นาน
อาจจะเป็นอย่างนั้นเพราะเขาบอกว่าเมื่อยด้วย
อ่าทีนี้ถ้าบอกว่านอนอ้าปากแล้วนานเนี่ยแปลว่าการผ่าตัดใช้เวลานาน
อ๋อ
การใช้เวลานานเนี่ยเกิดได้สองอย่างคืองานมันยาก
อา อา
กับอีกอันหนึ่งคือคุณหมออาจจะต้องมีประสบการณ์ที่อาจจะไม่ได้ถนัดงานนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อื
อ่าแต่ก็ต้องบอกแบบนี้
ม
งานยากจริงๆ อย่างพี่หมอโชคทำเนี่ย ก็โดยเฉลี่ยก็จะเลือกทำประมาณ เคสหนึ่งที่เราสมมติพี่หมอผ่าตัดเนี่ยสามซี่ห้าซี่หกซี่ก็จะอยู่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับ
อันนี้ยากนะ ครึ่งชั่วโมงไปจนถึงแบบชั่วโมงหนึ่ง
โอ้โฮ อันนี้ในเคสที่ยากๆ
ก็สิบตัวเงี้ย
โอ้โฮ
เออ
เยอะแล้วกัน เรียก เรียกเยอะเยอะ
เออแต่ส่วนใหญ่พี่หมอก็จะเลือก scope งานให้มันเสร็จภายในครึ่งชั่วโมง เพราะว่าการอ้าปากครึ่งชั่วโมงนี่มันก็ไม่ได้นานจนเกินไป
อา
ก็จริงๆเมื่อยนะสิบนาทีพี่หมอก็ว่าเมื่อยละ
อา
เออ แต่โดยเฉลี่ยเนี่ย สมมุติถ้างานมันยากเช่นมีการปลูกกระดูกฝังรากเทียมเยอะๆเนี่ยก็จะแบ่งงานทำให้มันแบบน้อยนะ
ครับ ครับ อืม
โดยส่วนตัวคือถ้างานหนึ่งคือปัจจัยที่หนึ่งคือที่มันจะนานเนี่ยเพราะว่างานมันยาก ก็เราสามารถแก้ได้โดยการแบ่งครั้งทำหรือว่าถ้าแบ่งครั้งทำไม่ได้
อืม
ก็ต้องบอกคนไข้มีเครื่องมือช่วยอะไรอย่างนี้
อ๋อ
งานมันยาก
ครับ
สองคือความไม่ถนัดของคุณหมอ
อืม
อาจจะเป็นไปได้ว่าไม่ถนัดรากเทียมยี่ห้อนี้หรือประสบการณ์การฝังอาจจะยังไม่เยอะมาก ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งแต่ก็แน่นอนอันนี้เป็นปัจจัยที่ยิ่งพี่หมอทำแรกๆอ่ะพี่หมอเองนะฝังรากเทียมเคสแรกๆก็ครึ่งชั่วโมงนะ
อืม ครับ อา
ชั่วโมงหนึ่งเลยอ่ะเคสประมาณประมาณร้อยตัวแรกง่ายๆคือฝังใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
ครับ
ต่อเคสต่อซี่ด้วยซี่เดียวเอง
โอ้โฮ
อ่าแต่ทุกวันนี้ก็เราพัฒนา
ครับ
ซี่หนึ่งก็อาจจะประมาณสิบนาทีห้านาที
โอ้โฮ ไวมาก
มันขึ้นอยู่กับเราส่วนใหญ่พี่หมอจะวางแผนให้เสร็จเรียบร้อยสแกนมาเสร็จเราวางแผนทุกอย่างแล้วทำทุกอย่างเป็นไปตามที่เราตั้งใจ
อา ครับ
แล้วก็การเนี่ยเดี๋ยวว่าหลังจะมีคลิปให้ดูว่าการฝังรากเทียมจริงๆในโมเดลเนี่ยตึ๊ดๆๆมันใช้เวลาไม่นานเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าเราคิดได้เหมือนทำเหมือนในโมเดลแล้วประสบการณ์เราปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จเนี้ยมันก็แป๊บเดียวข้อดีของการทำเร็วทำด้วยผ่าตัดด้วยความรวดเร็วเนี่ยแผลก็เปิดแป๊บเดียวอ่ะไม่ค่อยชอกช้ำ
อืม อ๋อ
คนไข้ไม่เมื่อยไม่ระบมระบมน้อยกว่าเนี่ยเป็นเหตุผลว่าถ้าการผ่าตัดเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเสร็จเร็วเนี่ยคนไข้ก็มีความระบมน้อยชอกช้ำน้อยเนื้อเยื่อก็ชอกช้ำน้อย
อืม
นี่ก็เป็นเหตุผลว่าการผ่าตัดรากเทียมถ้าทำกับหมอผู้เชี่ยวชาญนี่ก็จะได้เปรียบ
อืม
แต่แน่นอนมันมีสองข้อไง
อา
หมอผู้เชี่ยวชาญหนึ่งนะแต่งานยังไงก็ยากเงี้ย
<chuckles>
คือยังไงก็ระบมอ่า
อา คือถ้าแบบ
อย่างทำกับพี่หมอเอง
หมอเชี่ยวชาญเทพเลย แต่ว่าทำงานเยอะจริง ๆ ยังไงมันก็ต้องเหนื่อยต้องอาเออ
อย่างนั้นอย่างกับพี่หมอเองเงี้ย ทำเสร็จปุ๊บ
ครับ
งานมันยากมากอ่ะก็มีแบบช้ำช้ำม่วงๆบวมๆก็มีคือแบืบทำสองชั่วโมงอ่ะมีอยู่เคสหนึ่งคนไข้เป็นแบบผู้
อ ม อืม โอ้โฮ สองชั่วโมง
ผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ
ก็แบบไม่ได้ต้องเสร็จวันนี้พี่หมอก็ไปเคสพิเศษให้เลยทำเสร็จสองชั่วโมงอ่ะ <laughs> คือเขาปาดเหงื่อ
อา
เหนื่อยมาก
อ้า อย่างเงี้ยเหรอ
เออคือไม่พี่หมอไม่ชอบทำเคสยาวๆไงโดยส่วนตัวจะไม่ชอบ
<chuckles> อาๆ อา
แต่ว่าชอบแบบเคสผ่าตัดที่เรา manage แล้วว่าเราทำแค่นี้คนไข้จะไม่ไม่ได้รับความแบบ
ครับ
suffer ไม่ได้แบบทนทุกข์อ่าเพราะเราแบ่งทำอาจจะมาโดนหลายโดนฉีดยาชาหลายครั้งก็จริงแต่ว่าแต่ละครั้งมันไม่ได้เจ็บปวดมากไงแล้วหลังทำก็ไปกินอะไรได้แบบไม่ได้แบบต้องนอนหยอดน้ำข้าวต้มไม่ถึงขนาดนั้นอันนี้แล้วแต่เคสหมอนะแต่คนไข้บางคนมาถึงผมขอสิบซี่ครับล่าสุดก็เจอทีเดียวขอสิบสี่ซี่เงี้ย
ไม่ ไม่ชอกช้ำนาน อืม อาเออ ใช่ ๆ จำได้ ๆ
พี่หมอแบบเหนื่อยเลยแบบ
แล้ววันวันนั้นได้เข้าไปติดตามอยู่ครับวันเดียว
เหนื่อยจริงๆเออ
สิบสี่ ซี่ โอ้โฮ
อันนี้ก็เป็นความต้องการของคนไข้แต่โดยส่วนตัวพี่หมอไม่ชอบเออก็แต่ว่าแน่นอนทำแบบนั้นหลังทำก็อาจจะมีระบมบ้างนิดหน่อย
เออ เพราะว่ามัน
มันเยอะจริงๆนะโอเคนั้นก็ทำประมาณสิบสี่ที่ก็ประมาณชั่วโมงนิดๆเนาะ
อื้อฮือใช่
แต่จริงๆที่บอกว่าอ่ะสองข้อนี้ก็คือการผ่าตัดเร็วไม่เร็วก็คืองานมันยากไหมแล้วก็หมอมีประสบการณ์ถนัดด้านนั้นไหมเออบางอย่างพี่หมอก็ต้องตอบว่ารากเทียมบางยี่ห้อที่หมอไม่ได้ฝังบ่อยๆก็มีคนไข้ให้มาแก้หรือว่าขอเป็นยี่ห้อนี้ได้ไหมก็ตอบว่าโดยส่วนใหญ่ไม่ไม่ใช้ยี่ห้อที่ไม่ถนัดแต่ก็จะมีบ้างที่แบบเฮ้ยขอเป็นยี่ห้อที่เราไม่ถนัดได้ไหมเราบอกทำได้แต่ใช้เวลามากกว่าปกติทำไปแบบมันต้องคิดไปอ่ะก็ช้านิดนึง
ครับ อา อืม อืม
เออนี่ก็มีบ้างนะครับ
ไม่คล่องมือ
อ่า สุดท้ายจริงๆไม่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยสิ่งสำคัญที่อยากจะฝากไม่ว่าจะผ่าตัดเร็วใช่ไหมครับหรือว่างานยากไม่ยากเนี่ยสิ่งสำคัญคือถ้าคนไข้ดูแลดีอัตราความสำเร็จก็เยอะคืออยากย้ำว่าไม่ว่าจะผ่าตัดกับหมอคนไหนไม่ใช่แบบกับต้องหมอกับหมอโชคนะกับหมอคนไหนก็ตามทีระยะเวลาเท่าไหร่อ่ะมันไม่สำคัญสำหรับพี่หมอนะมันไม่สำคัญเท่ากับทำเสร็จแล้วคนไข้ได้ใช้จริงถูกใจ
ครับ ครับ อา อืม
คือต้องวางแผนดีๆเลือกหมอแล้วก็ต้องเชื่อใจกันแล้วก็ทำแล้วก็
ครับ
ดีที่สุดคุยกันให้สุดก่อนคุยกันให้เรียบร้อยก่อนเฮ้ยแบบนี้นะครับฟันจะออกมาเป็นแบบนี้คือมันทำเสร็จปุ๊บก็ได้ดั่งใจก็ประทับใจก็ดี
อืม
ไม่ใช่แบบ คุยอย่างทำอย่างนี้ก็ไม่ได้
อา ก็จะแบบแปลก
นะครับ
ๆ ออกไป
เออเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือ
ครับผม
การผ่าตัดเจ็บไม่เจ็บบวมไม่บวมหรืออะไรเงี้ยมันก็สำหรับพี่หมอเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้แหละไม่ไม่ไม่มีหมอคนไหนอยากให้เกิด
อืม ใช่ ไม่อยากให้คนไข้เจ็บช้ำอะไรมากมายอยู่แล้วนะ
อ่า ใช่แล้วก็ ต้องดูแลตัวเองให้ดีหลังผ่าตัดนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งไว้เดี๋ยวมามาบอกแล้วกันว่าการดูแลตัวเองหลังผ่าตัดไม่ให้บวมเนี่ยทำยังไงอ่านะครับก็ไว้เป็นคลิปหน้ากันสุดท้ายก็ประมาณนี้จริงๆนานไม่นานเนี่ยมันอยู่ที่งานยากไม่ยากกับหมอถนัดไหมแค่นั้นเองนะครับ
อืม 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 ก็ จริง ๆ ก็เป็นเรื่องง่าย ๆ ที่เราต้อง ดูแล้วเราก็ต้องเลือกนั่นเอง ก็เจ็บไหม หรือว่าจะ
การผ่าตัดกับหมอที่มีความเชี่ยวชาญสูงๆอ่ะก็จึงเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าเป็นข้อได้เปรียบของคนไข้ที่เลือกหมอ
อา อาก็น่า ครับ
แต่ว่าแน่นอนบางทีหมอบางท่านคิวยาวหรือว่าไกลเงี้ยก็สามารถเลือกได้การผ่าตัดที่มันยาวนานขึ้นจากสิบนาทีเป็นครึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีเงี้ยไม่ใช่เรื่องที่แย่นะ
อืม อา อา
สิ่งสำคัญที่หมอจะฝากคือมันสำคัญที่ทำเสร็จแล้วมันใช้งานได้จริงถูกใจเราอ่ะสำคัญกว่า
อืม เน้นตรงนั้นมากกว่าเนาะเพราะว่าจะ
เออแน่นอนการเจอแบบ
อา
ผู้เชี่ยวชาญแบบเทพเลยเงี้ยแต่คิวเขายาวอ่ะมันก็
อา
ลำบากนิดนึงถูกไหม เออเป็นเรื่องปกตินะครับ
อืม ก็
ฝากไว้
เอาที่ชอบที่ใช่ครับ สุดท้ายเพราะฟัน <chuckles> มันอยู่กับเรา เอาที่ชอบที่ใช่แล้วกันครับผมก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับ
ใช่ เออ
อย่าลืมฝากแชร์ออกไปให้ด้วย แล้วก็กด Subscribe ครับ เป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วก็ถ้ามีคำถามสงสัยเกี่ยวกับคลิปนี้ หรือว่า
คำแนะนำ
สงสัยเกี่ยวกับเรื่องรากฟันเทียม อ่า หรือคำแนะนำก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปอ่านแล้วก็เอามาดูกันเป็นข้อๆไปครับผม ก็ สุดท้ายนี้ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีความรู้อะไรมาฝากก็ฝากติดตามกันด้วย สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ